อ่ะก็ขออนุญาตเลยนะครับก็คืออย่าลืมติดตามภาพยนตร์สั้นเรื่องส่งไอ้ยี่บอกขอ ส่งมาแล้วกูแปดเล่าเลยกูเห็นมาเนี่ย มันแพทย์ได้มาเนี่ยเอาลงเรียวเลยนะเอาลง TikTok เลยนะเอาขอได้ก็ได้
คอนเทนต์เดียว
เอามา ขออนุญาตขอให้เชิญชมภาพยนตร์นะครับภาพยนตร์สั้นเรื่องส้มส่งสุขนะครับในทาง โทรทัศน์ช่องอะไรนะไทย PBS นะครับและก็สื่อออนไลน์ต่างๆอย่าลืมนะครับไม่ว่าเนี่ยนะอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้อาจจะเป็นเรียวก็ได้ของมาร์คซักเคอร์เบิร์กครับ ขอบคุณครับ โอเคครับเอาอย่าง สวัสดีครับผม อดิสร อันสงครามนะครับชื่อเล่นชื่อโจ้เนาะ ชื่อเรื่องส้มส่งสุข ส้มส่งสุขนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการส่งความสุขให้กับชุมชนที่อยู่ภายในบ้านโดยใช้ตัวปลาส้ม เป็นตัวส่งความสุขต่อไปโดยผ่านขออนุญาตพูดให้พอนะโดยผ่านอีส้มถ้าเป็นภาษาท้องถิ่นนะครับกรณีหนึ่งก็คืออีส้มจะเป็นคนส่งปลาส้ม เพื่อจะส่งความสุขให้กับคนในชุมชนซึ่งปลาส้มมันเป็นผลิตภัณฑ์ ที่อยู่ใน ท้องที่ที่ผมลงไปทำงานอยู่ก็คืออำเภอสหัสขันธ์ ซึ่งมันมีเด่นเรื่องราวของเกี่ยวกับการผลิตปลาส้มต่างๆนานาผลิตอาหารจากแหล่งน้ำธรรมชาติคือเขื่อนลำปาวของจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม ก็อยากให้คนที่ได้รับชมเรื่องภาพยนตร์สั้นเรื่องส้มสุขๆก็อยากให้ดูถึงความสนุกสนานอย่าคิดมากแล้วกันในการรับชมคืออยากให้ดูสนุกสนานแล้วก็ feedback เห็นว่าอ๋อสินค้าในแต่ละท้องที่มันมีข้อดีข้อเด่นของมันนะครับก็อยากให้แบบดูของแต่ละที่แล้วกันไม่ว่าจะเป็นมาต้องดูของผมอะเรื่องของปลาส้มอะท้องที่ก็มีของดีของมันก็อยากให้หยิบประเด็นเนี้ยเฮ้ยเรามาพัฒนาให้มันเป็นสินค้าที่ดูดีขึ้นหรือแบบเขาเรียกมองถึงแบบ global อะครับผม